ธรรมบทภาคเจ็ด ตัณหาวรรควรรณนาเรื่องจุลธนุคะหะบัณฑิต ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเจตวันทรงปรารภภิกษุหนุ่มรูปหนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าวิตักกมะทิตัสสะเป็นต้น ภิกษุหนุ่มรักใคร่หญิงรุ่นสาว ดังได้สดับมา ภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งจับฉลากของตนในโรงฉลาก ถือเอาข้าวต้มตามสลากไปสู่โรงฉันดื่มอยู่ ภิกษุนั้นไม่ได้น้ำในโรงฉันนั้น ได้ไปยืนยังเรือนหลังหนึ่งเพื่อต้องการน้ำ หญิงรุ่นสาวคนหนึ่งในเรือนนั้น พอเห็นภิกษุนั้นก็เกิดความสิเนหา กล่าวว่าท่านผู้เจริญ เมื่อมีความต้องการด้วยน้ำดื่ม ท่านพึงมาในเรือนนี้แหละแม้อีก ตั้งแต่นั้นภิกษุนั้นไม่ได้ดื่มน้ำในการใด ก็ไปในเรือนนั้นนั่นแหละในการนั้น ฝ่ายหญิงนั้นรับบาตรของเธอแล้ว ถวายน้ำดื่มเมื่อการล่วงไปด้วยอาการอย่างนั้น รุ่งขึ้นวันหนึ่ง นางถวายแม้ข้าวต้มแล้ว นิมนต์ให้นั่งในเรือนนั้นแล ได้ถวายข้าวสวยแล้ว นางนั่งณที่ใกล้ภิกษุนั้นแล้ว เอ่ยถ้อยคำขึ้นว่า ท่านผู้เจริญ ในเรือนนี้อะไรอะไร ชื่อว่าย่อมไม่มีหามีไม่ ดิฉันยังไม่ได้แต่คนจัดการเท่านั้น ภิกษุนั้นสดับถ้อยคำของหญิงนั้นแล้ว โดย สองถึงสาม วันเท่านั้นก็กระสันแล้ว ภิกษุหนุ่มถูกนำตัวไปเฝ้าพระศาสดา ต่อมาวันหนึ่ง พวกภิกษุอาคันตุกะพบภิกษุนั้น จึงถามว่าผู้มีอายุ เหตุไร ท่านจึงเป็นผู้ผอมเหลืองหนักขึ้น เมื่อภิกษุนั้นตอบว่า ผู้มีอายุ ผมเป็นผู้กสัน จึงนำไปสู่สำนักพระอาจารย์และอุปัชฌายะ อาจารย์และอุปัชฌายะแม้เหล่านั้น ก็นำภิกษุนั้นไปสู่สำนักพระศาสดากราบทูลความนั้นแล้ว พระศาสดาทรงแสดงบุพกรรมของภิกษุหนุ่มนั้น พระศาสดาตรัสถามว่า ภิกษุในว่าเธอเป็นผู้กระสันจริงหรือ แม้ภิกษุนั้นทูลว่าจริง จึงตรัสว่าภิกษุเหตุไร เธอบวชในศาสนาของพระพุทธเจ้า ผู้ปรารภความเพียรเช่นดังเรา จึงไม่ให้เขาเรียกตนว่าพระโสดาบัน หรือพระสกทาคามี กลับให้เขาเรียกว่าผู้กสันได้ เธอทำกรรมหนักเสียแล้ว จึงทรงซักถามว่าเพราะเหตุไร เธอจึงเป็นผู้กระสัน เมื่อภิกษุนั้นทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หญิงคนหนึ่งพูดกับข้าพระองค์อย่างนี้ จึงตรัสว่าภิกษุกิริยาของนางนั่นไม่น่าอัศจรรย์เพราะในกาลก่อนนางละบัณฑิตผู้เลิศในชมพูทวีปทั้งสิ้นแล้วยังความสินีหาในบุรุษคนหนึ่งซึ่งตนเห็นครู่เดียวนั้นให้เกิดขึ้นทำบัณฑิตผู้เลิศนั้นให้ถึงความสิ้นชีวิต อันภิกษุทั้งหลายทูลอาราธนาเพื่อให้ทรงประกาศเรื่องนั้น จึงทรงทำให้แจ้งซึ่งความที่จระธนุคหบัณฑิตเรียนศิลปะในสำนักของอาจารย์ทิสาปาโมกในกรุงตักกศิลาพาธิดาผู้อันอาจารย์นั้นยินดีให้แล้วไปสู่กรุงพาราณสีเมื่อตนฆ่าโจรตายสี่สิบเก้าคนด้วยลูกศรสี่สิบเก้าดอกที่ปากดงแห่งหนึ่ง เมื่อลูกศรหมดแล้วจึงจับโจรผู้หัวหน้าฟาดให้ล้มลงที่พื้นดินกล่าวว่า นางผู้เจริญหล่อนจงนำดาบมา นางกลับทำความสินีหาในโจรซึ่งตนเห็นในขณะนั้นแล้ววางด้ามดาบไว้ในมือโจรให้โจรฆ่าแล้ว ในการเป็นจุลธนุคหบัณฑิต ในอดีตกาลและภาวะคือโจรพาหญิงนั้นไปพลางคิดว่า หญิงนี้เห็นชายอื่นแล้วจะให้เขาฆ่าเราบ้างเช่นเดียวกับฆ่าสามีของตนเราจะต้องการอะไรด้วยหญิงนี้ เห็นแม่น้ำสายหนึ่งจึงพักนางไว้ที่ฝั่งนี้ถือเอาห่อภัณฑะของนางไปสั่งว่าหล่อนจงรออยู่ณที่นี้แหละจนกว่าฉันจะนำห่อภัณฑะข้ามไป ละนางไว้ณที่นั้นนั่นเองหนีไปเสีย แล้ว ตัดจุลธนุคหชาดกนี้ในปัญจกนิบาตให้พิสดารว่า พราหมณ์ท่านถือเอาภัณฑะทั้งหมดข้ามฝั่งได้แล้วจงรีบกลับมารับฉันให้ข้ามไปในบัดนี้โดยเร็วบ้างนะผู้เจริญ แม่นางงามย่อมแลกฉันผู้ไม่ใช่ผัวไม่ได้เชยชิดด้วยผัวผู้เชยชิดมานานแม่นางงามพึงแลกชายอื่นแม้ฉันด้วยฉันจะไปจากที่นี้ให้ไกลที่สุดที่จะไกลได้ ใครนี้ทำการหัวเราะอยู่ที่ก่อตะไคร่น้ำ ในที่นี้การฟ้อนก็ดีการขับก็ดีการประโคมก็ดีที่บุคคลจัดตั้งขึ้นมิได้มี แม่นางงามผู้มีตะโพกอันผึ่งผายทำไมเล่าแม่จึงซิกซีในการเป็นที่ร้องไห้ สุนัขจิ้งจอกชาติชัมพุกะผู้โง่เขลาสามปัญญาเจ้ามีปัญญาน้อย เจ้าเสื่อมจากปลาและชิ้นเนื้อแล้วก็ซบเซาอยู่ดุจสัตว์กำพร้า โทษของคนเหล่าอื่นเห็นได้ง่ายส่วนโทษของตนเห็นได้ยาก หล่อนนั่นเองเสื่อมทั้งผัวทั้งชู้ซบเซาอยู่แม้ยิ่งกว่าเรา พญาเนื้อชาติชัมพุกะเรื่องนั่นเป็นเหมือนเจ้ากล่าวฉะนั้นไปจากที่นี้แล้วจักเป็นผู้ไปตามอำนาจของพระศาสดาแน่แท้ ผู้ใด พึงนำภาชนะดินไปได้แม้ภาชนะสำริดผู้นั้นก็พึงนำไปได้ หล่อนทำชั่วจนช่ำก็จักทำชั่วอย่างนั้นแม้อีก แล้วตรัสว่าในการนั้นจุลธนุคหบัณฑิตได้เป็นเธอหญิงนั้นได้เป็นหญิงรุ่นสาวนี้ในบัดนี้ ท้าวสักกะเทวราชผู้มาโดยรูปสุนัขจิ้งจอกทำการข่มขี่นางนั้นเป็นเราเนี่ยแหละ แล้วทรงโอวาทภิกษุนั้นว่าหญิงนั้นปลงบัณฑิตผู้เลิศในชมพูทวีปทั้งสิ้นจากชีวิตเพราะความสิเนหาในชายคนหนึ่งซึ่งตนเห็นครู่เดียวนั้นอย่างนี้ ภิกษุเธอจงตัดตัณหาของเธอ อันปารภหญิงนั้นเกิดขึ้นเสียดังนี้แล้วเมื่อจะทรงแสดงธรรมให้ยิ่งขึ้นไป จึงได้ทรงภาสิทธิพระคาถาเหล่านี้ว่า ตัณหาย่อมเจริญยิ่งแก่ชนผู้ถูกวิตกย่ำยี มีราคะจัดเห็นอารมณ์ว่างาม บุคคลนั่นแลย่อมทำเครื่องผูกให้มั่น ส่วนภิกษุใด ยินดีในธรรมเป็นที่เข้าไประงับวิตก เจริญอสุภฌานอยู่มีสติทุกเมื่อภิกษุนั่นแล จะทำตัณหาให้สูญสิ้นได้ ภิกษุนั่นจะตัดเครื่องผูกแห่งมารได้ แก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่า วิตักกมะทิตัสสะได้แก่ผู้ถูกวิตกสามมีกามวิตกเป็นต้นย่ำยี บทว่าติพราคัสสะคือผู้มีราคะหนาแน่น บทว่าสุภานุปัสสิโนความว่าชื่อว่าผู้ตามเห็นอารมณ์ว่างามเพราะความเป็นผู้มีใจอันตนปล่อยไปในอารมณ์อันน่าปรารถนาทั้งหลายด้วยสามารถแห่งการยึดถือมีการยึดถือโดยสุภนิมิตเป็นต้น บทว่าตัณหาเป็นต้น ความว่าบรรดาฌานเป็นต้น แม้ฌานหนึ่งย่อมไม่เจริญแก่บุคคลผู้เห็นปานนั้น โดยที่แท้ตัณหาเกิดทางทวารหกย่อมเจริญยิ่ง บทว่าเอสะโข ความว่าบุคคลนั่นแลย่อมทำเครื่องผูกคือตัณหาชื่อว่าให้มั่น บทว่าวิตักกูปะสเม ความว่าบรรดาอสุภสิบในปฐมฌานกล่าวคือธรรมเป็นที่ระงับมิจฉาวิตกทั้งหลาย สองบทว่าสทาสโต ความว่าภิกษุใดเป็นผู้ยินดียิ่งในปฐมฌานนี้ชื่อว่ามีสติ เพราะความเป็นผู้มีสติตั้งมั่นเป็นนิจเจริญอสุภฌานนั้นอยู่ บทว่าพยันติกาหติ ความว่าภิกษุนั่นจะทำตัณหาอันจะทำให้เกิดในภพสามให้ไกลปราศได้ บทว่ามารพันธนัง ความว่าภิกษุนั่นจักตัดแม้เครื่องผูกแห่งมารกล่าวคือวัตตะอันเป็นไปในภูมิสามเสียได้ในการจบเทศนาภิกษุนั้นดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลแล้วเทศนาได้มีประโยชน์แม้แก่บุคคลผู้ประชุมกันแล้วดังนี้แล เรื่องจุลธนุคหบัณฑิตจบ